หนุ่มกรรชัยเผยงานเยอะจนไม่มีเวลาดูแลลูกหลังน้องมายูป่วย ก่อนหน้านี้ครับคุณแม่ยังสวยอย่างสาวเมย์ ปทิดานั้นก็ออกมาเผยว่าลูกสาวอย่างน้องมายูนั้นก็ต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลด่วนด้วยอาการป่วยจากไวรัสลงกระเพาะแถมยังมีอาการไข้ร่วมด้วยอาเจียนจนหมดแรงทางด้านพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับก็เปิดเผยถึงอาการล่าสุดของน้องมายูว่าตอนนี้หายแล้วเขาเป็นคล้ายๆกับมีเชื้อแบคทีเรียลงกระเพาะมีอาการอาเจียนถ่ายท้องด้วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลช่วงที่เขาเป็นมันก็ซึมพอให้น้ำเกลือเขาก็ร่าเริงเหมือนเดิมคือปกติน้องไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลเด็กๆก็เป็นเยอะอยู่เราก็ต้องพยายามบอกเขาว่าเจ็บป่วยคนเราก็เป็นได้ง่ายนะลูกได้สอนเขาไปด้วยส่วนตัวเขาก็กังวลอยู่แล้วเป็นสัก 2-3 วันหนุ่มกรรชัยยังเล่าต่ออีกว่าตนเองนั้นไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกไม่ได้ให้ลูกอ้อนเลยเพราะเราต้องไปทำงานเช้าก็ต้องออกไปทำงานกว่าจะกลับเข้าบ้านลูกก็นอนแล้วเลยไม่ได้มีโอกาสที่จะให้เขามาอ้อนสักเท่าไหร่แล้วตอนที่เขาป่วยเราก็ไม่ได้ดูแลเขาเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณหมอเลยเราก็แค่จะโทรไปว่ามายูเป็นยังไงบ้างลูกอะไรแบบนั้นเขาก็ไม่งอแงเราก็บอกว่าเราทำงานเขาก็เข้าใจตัวเขาเองก็ไม่ได้เรียกร้องที่เราไม่มีเวลาให้เขาคือโชคดีตรงที่ว่าเขาเป็นเด็กที่เข้าใจจริงๆก็เข้าใจแล้วว่าเวลาที่เขาไปเห็นเพื่อนๆมีคุณพ่อคุณแม่ไปรับไปส่งเราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าคนเราอาชีพมันไม่เหมือนกันนะลูกขนาดชื่อคนเราก็ยังไม่เหมือนกันเลยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นป๊าทำงานแบบนี้นะส่วนคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนเขาก็ทำงานแบบนี้นะหนูก็ต้องเข้าใจนะลูกแต่ว่าป๊าก็จะพยายามหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะไปกินข้าวด้วยกันนะคือเรารู้สึกเสียดายอยู่แล้วล่ะครับที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันก็คืออาชีพของเราคือเราเข้าใจในมุมคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องมาทำงานที่กรุงเทพหรือไปทำงานที่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วลูกอาจจะไม่ค่อยได้เจอคือเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นเลยว่าเขาอาจจะรู้สึกเหมือนเราว่าเราไม่มีเวลาให้กับลูกจริงๆกรรชัยกำเนิดพลอยกล่าว มาต่อกันที่ข่าวนี้ครับเปิดโพสต์ล่าสุดอดีตสามีดาราดังทำเอะใจแบบนี้มีลุ้นรีเทิร์นไหมก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เลิกลาและหย่าร้างกันแล้วครับระหว่างอุ้มลักขณาและหนุ่มบอลกฤษณะทั้งคู่นั้นเหลือเพียงแค่สถานะพ่อแม่เท่านั้นต่างคนก็ต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีต่อลูกๆเหมือนเดิมและอุ้มลักขณาเองนะครับก็ได้พาน้องดิสนีย์ย้ายบ้านกลับมาอยู่ที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วการย้ายบ้านครั้งนี้ครับก็ทำให้น้องดิสนีย์นั้นสงสัยว่าทำไมอุ้มนั้นก็เผยว่าตอนนั้นตนก็บอกลูกว่าเป็นเพราะบ้านพังป๊าป๊าต้องอยู่ซ่อมบ้านล่าสุดนั้นบอลกฤษณะโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวครับพร้อมกับเผยร่วมเฟรมกับลูกพร้อมข้อความที่บอกว่าป๊าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จรอวันที่มาม่ากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับถึงแม้จะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหนป๊าก็จะพยายามครับนอกจากนี้บอลกฤษณะนั้นก็ได้โพสต์ภาพนอนดูโทรทัศน์พร้อมกับข้อความที่บอกว่าวันอาทิตย์แต่ตื่นเช้าดูรายการที่หนูดิสนีย์มาดูทุกเช้าพร้อมกับได้ติดรูปอีโมจิคอนร้องไห้ มาต่อกันที่อีกหนึ่งซุปตาสาวคนนี้ครับทัวร์บ้านเรือนไทยต้นตระกูลนุ่นวรนุชใหญ่อลังการเก่าแก่กว่า100 ปีก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานครับจนกลายเป็นระดับนางเอกซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของเมืองไทยเรียกว่าเธอนั้นตีบทแตกกระจุยกระจายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนสำหรับนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดีตลอดระยะเวลาหลายสิบปีครับที่นุ่นได้ฝากผลงานปังๆสร้างชื่อไว้อย่างมากมายและในปัจจุบันนะครับก็ยังมีผลงานละครให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องหลายคนนะครับอาจจะเห็นชีวิตแค่เบื้องหน้าแต่เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะไม่รู้เรื่องราวความหลังของเธอสักเท่าไหร่เพราะเจ้าตัวนั้นไม่ค่อยได้เปิดเผยมากนักสำหรับนุ่นวรนุชครับในวัยเด็กเธอเกิดและเติบโตที่จังหวัดนครปฐมอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ๆที่มีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่และพี่น้องทั้งหมด5คนทุกคนนั้นอาศัยอยู่ในบ้านเรือนไทยหลังงามหลังนี้ครับที่ปัจจุบันนั้นอายุร่วมกว่า100 กว่าปีแล้วแต่ก็มีการรีโนเวทใหม่ให้น่าอยู่ไม่ดูเก่าทรุดโทรมลงไปตามกาลระยะเวลาเอาเป็นว่าจะสวยและน่าอยู่แค่ไหนนั้นไปดูภาพกันได้เลยครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll